กลับมาอีกครั้งกับตาคุงนะครับวันนี้จะมาสอน ก็ไม่ได้สอนหรอก ก็จะมาบอกว่า ข่าวดีออกมาแล้วก็คือว่าได้ตัวสคริปต์ปืนแล้วนะครับ สคริปต์ลง skin ปืนเนี่ย ลง skin ปืนแล้วก็ เสียงปืนน่ะ เล็กๆน้อยๆนะ ก็มีคนใจดีเอามาให้ หามาให้ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ตี 1:35 แล้วนะ ก็คงรู้ว่าง่วงแล้ว เดี๋ยวต้อง แต่ก็คงไม่ได้นอนเพราะต้องทำเซิร์ฟเวอร์แบบโหลดสคริปต์ใหม่หมดเลย ทำระบบใหม่ให้หมด ก็ ต้องทำยันตี 3อะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ไม่ ไปแบบ เกี่ยงเวลากับเซิร์ฟเวอร์ ก็สอนง่ายๆเร็วเลยจบ เพราะว่าไดร์ก็จะเต็มแล้ว 4 กิกแล้วเนี่ย เหลือแค่ 4 กิกอะ ตาย ก็วันนี้จะไม่มีเข้าเกมนะ ก็จะไม่มีแบบทดสอบให้ดู ไม่มีเลย วันนี้จะไม่เข้าเกมแน่นอน <laughs> ก็จะพูดกันอยู่แค่เนี้ยหน้าเปล่าๆ ปากเปล่าๆเลย โอเคก็ ตัวสคริปต์ปืนเนี่ย อยู่ไหนวะ โอ้ย ไอ้ โอ้ย โอ้ย แหลก ขนาดหน้าจอยังกระตุกเลย ก็ตัวสคริปต์ปืนมันก็จะมีอันเนี้ย นี่มันจะมีไฟล์พวกนี้แหละ โอ้ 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 ตาย ตาย เนี่ย มันจะมีไฟล์พวกเนี้ย ก็ เดี๋ยวจะให้สคริปต์ไปเลยแล้วกัน ก็เนี่ย อาวุธเนี่ย เอาไปใส่แต่งเติมได้เลย ตามสบาย นี่ก็ฮัท นั่นก็นี่ก็เป็น ซาว ชาร์เดอร์ เงา นี่ก็ ซาว ก็เป็นเสียง โอเคไหม ง่ายๆสั้นๆ แป๊บเดียวจบ จบเลย จากนั้นก็ มันก็มีแค่นั้นอะ ก็ เอาไปใส่แล้วก็รันสคริปต์ธรรมดาแค่นั้นอะ ได้แน่ ไม่ต้องทดสอบให้ คงไม่ต้องทดสอบให้ดูแล้วนะ เพราะว่าผม confirm มาแล้วว่าใช้ได้ คงจะรู้นะ ผมบอกแล้วว่าใช้ได้ก็ต้องใช้ได้ โอเคก็ อะไรอีกนะ ก็จะมาคลี่คลายปัญหาที่ว่า ทำไมเปิดเซิร์ฟฮามาชิทำไมแม่งเข้าไม่ได้วะ ตัวเองอะเข้าได้ผ่าน localhost ใช่ปะล่ะ 127.0.0.1 อะ นั่นก็เข้าได้ แต่ทำไม เอ้ย on Hamachi แล้วนี่หว่า ให้เพื่อนไปแล้ว ทำไมแม่งเข้าไม่ได้วะ เข้าไม่ได้นี่คือเหตุผลก็คือว่า ไฟล์มันไม่ดาวน์โหลดนะ ก็หรือว่าแบบ ผมเดานะ ก็คือ มันไม่ดาวน์โหลดไฟล์ ก็เหมือนกับพอร์ตมันไม่เปิด มันไม่แบบ มันเหมือนพอร์ตเปิดไปครบอะครับ ก็ แต่ถ้าใช้เป็นเครื่องโคโลก็จะโหลด มันถึงจะโหลดเนี่ย ก็ผมก็ แต่ก่อนผมก็พยายามมาแล้วล่ะ ผมก็ทำไม่ได้ แต่ผมก็มาเจอวิธีนี้ โอเค
ครับ
เงบ ก็ ค้าง ก็ถ้าอยากให้คนอื่นเข้าได้ก็ เข้าไปที่แบบ เนี่ย โฟลเดอร์ตัว MTA เลยนะครับผม คลิกขวาเลือก Property ถ้า Windows XP ก็ ไฟล์ Target นะ ก็กดไฟล์ Location ไปที่พื้นที่เป้าหมาย <laughs> จากนั้นก็ให้มองหาคำว่า mod นะครับ mod เนี่ย เข้าไปเลย Deathmatch เข้าไปเลย Resorce เข้าไปเลย นี่ก็จะมีอยู่แค่นี้ล่ะ ก็ เนี่ย ถ้าแบบสมมติว่า เข้ามาหลายเซิร์ฟแล้วก็ลบ กด delete ลบไปก่อนเลยนะ กด delete ลบไปเลย แล้วก็ ให้ลองเข้าเซิร์ฟเราใหม่ ให้มันโหลดอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กลับมาดู แล้วก็นั่นแหละ แล้วก็ copy ไฟล์ เอ้ย แล้วก็เพิ่มเข้าในไฟล์เอกสารได้เลย เนี่ย เพิ่มเสร็จก็ แตกไฟล์ลงที่นี่เลย ให้เพื่อนมาแตกไฟล์ลงที่นี่นะ ก็คือ MTA mod deathmatch Resorce อย่าไปเข้าเซิร์ฟเวอร์นะ อย่าไปเข้าเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์นี่ไม่เกี่ยวกันเลยนะ อย่าไปเข้าอ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ ก็จะมี แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละ มั้ง ถ้าไม่ลืมอะไร ถ้าลืมอะไรก็ขอโทษด้วย ใครที่บอกให้ถ่ายอะไรลืมอะไรก็ขอโทษด้วย เพราะมันดึกแล้วร้อนๆไงไม่รู้ แค่นี้แหละ ก็ 5 นาทีเองนะ คลิปนี้ ก็ไว้คราวหน้าเจอกันนะ ครับผม บ๊ายบาย โชคดี
บ๊ายบายครับโชคดี
ครับผม โชคดีครับ
โชคร้ายครับฝันร้ายครับบ๊ายบาย
โอเค โอเคดี ดี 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 ดีเลย ดีเลย ดีเลย